สวัสดีค่ะ ตีตี้ชาเมนะคะ วันนี้ตีตี้มีของเล่นใหม่มา นำเสนอมาโชว์ให้ แต่ไม่อยากให้ทุกคนได้เล่นหรอก ให้ตีตี้เล่นคนเดียวพอนะคะ ตีตี้สุขภาพไม่ดีนะคะ ตีตี้เป็นมะเร็งลำไส้มา ปีนี้ปีที่5แล้วค่ะ ตีตี้ก็ต้องรักษาวนรักษาวนติดตามกันอยู่อย่างเงี้ย เป็นเวลา5ปีแล้วค่ะ แต่วันนี้หมอนะคะ ให้ตีตี้กลืนกล้องนะคะ ไม่ได้ส่องกล้องนะคะ กลืนกล้องลงไปค่ะ กล้องมันจะเป็นแบบแคปซูลนะคะ มันก็ใหญ่อยู่นะคะ นั่นแหละ หมอให้กลืนกล้อง กลืนกล้องไปแล้วเนี่ย เขาจะมี เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาจะมีอุปกรณ์ เหมือนอุปกรณ์ติดตามตัวเราค่ะ เขาจะมีเข็มขัด เพื่อส่งข้อมูลไปให้คอมพิวเตอร์ตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ เราต้องสะพายอย่างเงี้ยทั้งวันนะคะ ที่ตีตี้สะพายนี่มันจะมีสัญญาณ Wi-Fi ซึ่งอ่านข้อมูลจากกล้องในท้องตีตี้นะคะ ผ่านเข็มขัดที่ตีตี้คาด เนี่ยค่ะ อ่านออกมาค่ะ ลงมาเครื่องตัวนี้ <laughs> กระเป๋าห้อยเขาก็จะเก่าๆแล้วเนาะ คงจะใช้มานานเครื่องที่ติตี้ห้อยในคอเนี่ย มันเป็นคอมพิวเตอร์เล็กๆนะคะ มันมีสัญญาณ Wi-Fi กับสัญญาณกล้องจากในท้องติตี้ค่ะ กระพริบอยู่มิบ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 ขั้นตอนการเตรียมตัวเขาก็จะให้เราล้างลำไส้ เราที่นี่เขาจะให้อดอาหารนานค่ะ ติตี้อดรอบนี้ติตี้อดอาหารประมาณ 28 ชั่วโมงนะคะ ถึงจะได้ทานอาหารได้ตามปกติทุกๆครั้งก็อดอาหารนานเหมือนกัน ไม่ต่างกันค่ะ
กลืนไม่ยุ่งยาก ขนาดของมันก็จะประมาณ 1-2 เซนนะคะ เท่ากับ1ข้อนิ้วของคนที่ตัวไม่ใหญ่มาก ก่อนกลืนก็จะให้ดื่มน้ำก่อนนะคะ ดื่มลงไปแล้วก็น้ำแก้วหนึ่ง แก้วไม่ใหญ่ แก้วเล็ก แล้วก็กลืนลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำอีก2แก้วค่ะ หลังจากนั้นกลับมาก็ดื่มน้ำอีกประมาณ4ชั่วโมงนะคะ ถึงจะทานข้าวได้ โดยทั่วไปอ่ะกลืนไปแล้วเนี่ยก็ สำรวจทางเดินอาหารของเรานะคะพยายามเดิน เดินค่ะ เพื่อที่จะช่วยให้กล้องมันทำงานนะคะ แล้วก็ ควรใช้ความเคลื่อนไหวของร่างกายให้มากค่ะ หลังจากนั้นกล้องอ่ะที่เรากลืนลงไปอ่ะมันก็จะถูกขับถ่ายออกมานะคะ เราไม่ต้องเอากล้องไปคืนหมอหรือว่าโรงพยาบาลเราเอาแค่เครื่อง เล็กๆที่เราเห็นนะคะ กับ เข็มขัดไปคืนค่ะ ครบ8 ชั่วโมงก่อน ค่อยเอาไปคืน เหตุผลที่หมอให้กลืนกล้อง ในขณะที่ติเตี้ยส่องกล้องไปแล้ว3 รอบปีที่แล้ว เหตุผลที่ให้กลืนกล้องคือ ติเตี้ยส่องกล้อง แบบที่เขาส่องกันนะคะ ล่าสุดติตี้ที่ว่าพบเลือดออกในลำไส้ คือหมอเขายังไม่ได้ทำการผ่าตัดให้ติตี้นะคะ ตอนนี้หมอเพียงแค่แก้ปัญหาเกี่ยวกับว่าค่าเลือด ค่าฮีโมโกลบินของติตี้ที่ว่ามันตก ตอนนี้แก้ปัญหาโดยการให้เลือดให้ยาไปก่อน แล้วก็หมอสั่งนะคะ สั่งให้ สั่งให้ติตี้คืนกล้อง แล้วเดี๋ยวจะมาดูอีกทีว่ามันเป็นยังไง ถามว่าโอกาสที่จะ ต้องผ่าตัดมีอีกไหม มีค่ะ ซึ่งถ้าผ่าอีกหนึ่งครั้งคือติตี้จะผ่าตัดทั้งหมดในชีวิตที่ติตี้ประสบมาเนี่ยนะ5 ครั้ง เราจะทำยังไง หมอว่าเราจะทำยังไงเท่านั้นว่าเราจะต้องแก้ปัญหา เกี่ยวกับค่าเลือดที่คุณเจอเนี่ย ไปก่อน ก็เลยเดี๋ยวยังไงก็ต้องมารอดู ผลของการ กลืนกล้องในวันนี้อีกทีหนึ่งว่าหมอจะสรุปยังไงนะ ครั้งแรกเลยอะที่ติตี้รู้ว่าติตี้เป็นมะเร็งนะคะ ติตี้ไม่เสียใจนะคะ ไม่เสียใจเลย แล้วก็ไม่ร้องไห้ด้วย เป็นคนบอกหมอเองว่าติตี้เนี่ยเป็นมะเร็งลำไส้ ซึ่งหมอเขาคงคาดเดาแล้วแหละว่าติตี้เป็น แต่หมอจะไม่พูดให้คนไข้มีความรู้สึกกลัวหรือว่ากังวลหรือว่าเสียใจ ติตี้บอกหมอเองค่ะ ติตี้ไม่เคยร้องไห้เลย เกี่ยวกับติตี้เป็นมะเร็งลำไส้นะคะ สำหรับการกลืนกล้องในวันนี้ของติตี้ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์แรก ของติตี้เลยนะคะ เพราะว่าติตี้ผ่านการส่องกล้องมาเยอะ ซึ่งทั้งที่เมืองไทยและที่นี่ คือที่นี่จะเยอะกว่า ติตี้ ในเมืองไทยเกี่ยวกับการกลืนกล้องเนี่ย เท่าที่ติตี้ทราบนะคะ มันจะมีในโรงพยาบาลเอกชนค่ะ แต่โรงพยาบาลของรัฐที่เมืองไทยติตี้ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า แต่คิดว่าราคาค่อนข้างที่จะสูง แต่ที่เนี่ยที่ติตี้ใช้บริการในการรักษาคือโรงพยาบาลของรัฐบาลค่ะ สำหรับการกลืนกล้องในครั้งนี้นะคะ ตีตี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตีตี้จะรู้ผลเมื่อไหร่ เพราะว่าอาจจะต้องรอคิวหมอในการอ่านรูปภาพที่เราถ่ายออกมาจากในช่องท้องช่องทางเดินอาหารของติตี้นะคะ เพราะว่าเท่าที่ติตี้รู้อะหมอก็ต้องใช้เวลาในการอ่าน ภาพที่เขาเห็นนะคะ เห็นจากกล้องอะใช้เวลาหลายชั่วโมงนะคะ ที่พอทราบคือ 3-4 ชั่วโมงเขาก็คงดูวนไปวนมาวนไปวนมาวนกลับไปกลับมาประมาณนี้ค่ะ แต่ที่ประเด็นคือหมออาจจะยังไม่มีเวลามาดูในเคสของติตี้เพราะมันมีหลายเคส เพราะฉะนั้นเราต้องรอนะคะ เดี๋ยวยังไงติตี้จะมาอัปเดตให้ฟังภายหลังนะคะ
เจ้าเครื่องเนี้ยติตี้ไม่รู้หรอกนะว่าเขาเรียกว่าอะไรติตี้คิดว่ามันเป็นคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กอะค่ะที่มันใช้อ่านข้อมูล ตีตี้ต้องสะพายมันกับคาดเข็มขัดไปด้วยกันนะคะ เพื่อที่จะอ่านข้อมูลนะทั้งหมด 8 ชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นติตี้ก็จะต้องเอาไปคืนที่โรงพยาบาลค่ะ
สำหรับวันนี้ที่ติตี้ไปคืนกล้องตั้งแต่ตอนเช้านะคะ 7:30 เชื่อไหมติตี้อ่ะเขาให้ดื่มน้ำก่อนเนาะตอนที่ติตี้กลืนก่อนจะกลืนติตี้บอกว่ารอแป๊บนึงนะ รู้ไหมทำไมน้ำตาไหล เพราะว่าติตี้เป็นคนที่กินยายาก แล้วอันนี้มันก็ใหญ่อยู่นะ น้ำตาไหล เอาวะเจอตัดใจเอาวะกลืนก็กลืน อะไรประมาณนี้เลือกไม่ได้แล้วไงคืนเสร็จก็ดื่มน้ำ2 แก้ว พยาบาลยืนมองหน้าแฟนไปด้วยจับมือแฟนไว้ ติตี้ไม่ชอบอ่ะติตี้ชอบฉีดยามากกว่า ติตี้กลัวไม่ชอบกินยาเลย
ติตี้อ่ะคือได้มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังติตี้ก็ดีใจนะติตี้ก็อยากจะบอกว่าสุขภาพเป็นเรื่องที่ไว้ใจไม่ได้ ยังไงอาการป่วยหรืออะไรเงี้ยก็ต้องมีทุกคนเนาะเมื่อเวลาถึงอายุเร็วช้าป่วยแตกต่างกันไปอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็สู้ๆไปกับติตี้นะ สู้เป็นกำลังใจไปด้วยกัน แล้วก็เดี๋ยวติตี้จะมาอัปเดตเกี่ยวกับอาการต่างๆหรืออะไรเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่าประสบการณ์การนอนโรงพยาบาลที่นี่ การนอนโรงพยาบาลของติตี้ที่นี่ให้ดี ให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะ ว่ามันยังไงบ้าง มันแตกต่างจากบ้านเรานะไม่เหมือนกัน ให้เราคิดว่ามันเป็นประสบการณ์ดีๆแล้วกันเนาะ เราจะได้แบบไม่เครียดไม่คิดมาก ยิ้มค่ะ เราต้องยิ้ม ยิ้มสู้ ถึงแม้บางครั้งเราจะยิ้มด้วยน้ำตา แตกไปด้วย ยิ้มทั้งน้ำตาค่ะ เหมือนเพลงยิ้มทั้งน้ำตา
สรุปสุดท้ายนี้สำหรับคลิปนี้ ตีตี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม YouTube ของตีตี้นะคะ กับการแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับ การ ต่อสู้กับสุขภาพของตีตี้ ประสบการณ์เกี่ยวกับการเป็นมะเร็งลำไส้ ซึ่งต้องติดตามอาการกันตลอดเวลาไม่เคยหยุด คือเหมือนกับว่าปล่อยไม่ได้อะต้องคอยติดตาม ตลอดค่ะ ต้องขอบคุณโอกาสดีๆ ถึงแม้บางทีจะต้อง ยิ้มทั้งน้ำตา แต่ก็ต้อง เขาเรียกอะไร ขอบคุณโอกาสที่ยังพอมีที่ให้ยังยิ้มได้ ยังอยู่ได้ ที่ มีให้เสมอมานะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ แล้วเราไว้เจอกันใหม่ใน EP ต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ